สวัสดีครับ Panumas ครับ XTG China Machine นะครับ วันนี้ก็พบกันที่สาขาโคราชนะครับ ผมก็จะประจำอยู่ที่นี่เกือบจะทุกวันนะครับ นอกจากมีเคสไปหาลูกค้า ลูกค้าก็สนใจก็เข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ ตรงข้ามกับไทยวัสดุโคราช ใกล้ๆฝั่งเดียวกับโฮมโปรนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูตัวรถขุด 135D ตัวสินค้าใหม่ของเราว่ามันแตกต่างกับตัวรถขุด 135B ยังไง อันนี้ผมจอดคู่กันแล้วนะครับ ให้ดูความแตกต่าง 135D กับ 135B ของเรานะครับ 135D ตัวเนี้ยข้อแตกต่างกับสินค้าขายดีเรากับตัว 135B แค่ 2 จุดแค่นั้นนะครับ คือ 1 เครื่องยนต์ของเจ้าตัว 135D เนี่ยจะเป็นตัว common rail 4 สูบ 115 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์คัมมินเป็นยูโร 3 แล้วข้อที่ 2 ตัว arm ตัวนี้ จะยาวกว่าตัว 135B เนี่ยต่างกัน 50 เซน ขวามือของผมเนี่ยจะเป็น 135D ส่วนตัวนี้จะเป็น 135B ความแตกต่าง อันแรกเลยเครื่องยนต์ 135D จะเป็นเครื่องยนต์ common rail 4 สูบ 135B จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 4 สูบ Direct Injection บุ้งกีเท่ากัน 0.5 ส่วน arm แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ผมจะพูดถึงตัว 135B เนี่ย arm วัดความยาวจากปลาย arm มาถึงตรงนี้ คือยาว3เมตร30 ส่วน 135B เนี่ย วัดจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้3เมตร80 ซึ่งต่างกัน 50 เซน แล้วดูนะครับ ความยาวของจุดวัดของกระบอกบุ้งกีเนี่ย จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ นะครับ แล้วมีพื้นที่เหลืออีกประมาณ 50 เซนเนี่ยครับ ก็คือความแตกต่างกันของตรงนี้นะครับเนี่ย มันยาวกว่ากันเยอะเลย และความโตนะครับ ความโตของ arm เนี่ยวัดให้ดูกันเห็นเลย อันนี้นะครับ ความโตจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ 72 เซน ส่วนตัวนี้นะครับ อยู่แค่ 61 ต่างกันเกือบ 10 เซนนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ยาวกว่า 50 เซนตัวดี ความแข็งแกร่งใหญ่กว่ากว้างกว่า รุ่นนี้ก็ขุดลึกได้ 3 เมตร ส่วนตัว 135B เนี่ยขุดลึกได้5เมตร50ขุดลึกต่างกัน 50 เซน นะครับ แต่ว่าความแข็งแกร่งตัวนี้อาร์มใหญ่กว่ายาวกว่า อันนี้ก็จะสเปค มาตรฐานทั่วไปของรุ่น 13 ตัน ความพิเศษมีแตกต่างกันอยู่ 2 จุด นะครับผม ราคาก็ต่างกันนิดหน่อย ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบเครื่องยนต์ธรรมดา หรือเครื่องยนต์ความเร็ว แล้วก็อาร์มจะยาวกว่าสเปคแตกต่างกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจ แวะเข้ามาดูได้ที่สาขาโคราชของเราได้เลยนะครับ มีเครื่องจักรทั้งสองรุ่นนี้จอดรอคุณลูกค้ามาอุดหนุนอยู่นะครับผม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ Panumas นะครับ 093 396 2965 ขอบคุณครับ